ความเป็นส่วนตัวของคุณเป็นสิ่งสำคัญมาก แต่มีกฎหมายใหม่ของสหภาพยุโรปที่อาจทำให้ความเป็นส่วนตัวของคุณเป็นภัยคุกคามอย่างยิ่ง Vitalik Buterin กำลังเสียงสรรเสริญความเป็นส่วนตัวของทุกคน และเปิดเผยความเสี่ยงจากกฎหมาย Chat Control ของสหภาพยุโรป Vitalik Buterin ผู้ก่อตั้ง Ethereum และเป็นผู้มีอิทธิพลในอุตสาหกรรมการเงินกระจายศูนย์กล่าวว่า เราไม่ควรต้องกลัวว่าการสื่อสารส่วนตัวของเราไม่ปลอดภัย แต่กฎหมาย Chat Control ที่เป็นเรื่องของการควบคุมการสนทนาออนไลน์อาจทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลของคุณเปิดเผยให้กับรัฐบาล Buterin กล่าวว่าการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลจะทำให้คุณเป็นคนไม่ปลอดภัย และเป็นเหตุให้เกิดการแฮ็กก็ได้การสนับสนุนกฎหมายนี้ จึงเป็นการเสียสละความเป็นส่วนตัวของคุณเอง แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่คนในยุโรปจะยอมรับไปง่ายๆ และมีการต่อต้านการผ่านกฎหมายนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการปกป้องความเป็นส่วนตัวของพลเมือง แต่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างกัน Vitalik Buterin กล่าว มีการย้อนแย้งจากนักการเมืองที่ต้องการยกเว้นตัวเองจากกฎหมายนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสัย และต้องสนใจติดตาม การย้อนแย้งนี้มีอยู่ในรายงานของ EU Reporter ที่เปิดเผยว่ามีการร่างข้อเสนอให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎสอดส่องความเป็นส่วนตัว ปัจจุบันมี 15 ประเทศในสหภาพยุโรปที่สนับสนุนกฎหมายนี้แต่ยังไม่ถึงเกณฑ์ประชากรที่จำเป็นสำหรับการผ่านกฎหมาย และเยอรมนีที่เป็นประเทศสำคัญในสหภาพยุโรปยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะสนับสนุนกฎหมายหรือไม่ ผู้สนับสนุนคริปโทเช่นฮอนส์เรมเพอร์จากเนโอและเลเซนเดอร์แฟเบอร์เกอร์จากบริเคนกล่าวว่ากฎหมายนี้อาจทำให้ผู้ใช้หันไปใช้แพลตฟอร์ม Web3 ที่มีความปลอดภัยและปกป้องความเป็นส่วนตัวมากขึ้น แฟเบอร์ก็ยังเตือนว่ากฎหมายนี้อาจขัดกับมาตรา 7 และ 8 ของกฎบัตรสิทธิ์ของ EU ที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และอาจทำให้สหภาพยุโรปสูญเสียอิทธิพลในมาตรฐานความเป็นส่วนตัวระดับโลกไป คุณคิดยังไงกับกฎหมายนี้ คุณเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นในการควบคุมการสื่อสารออนไลน์หรือไม่ มีความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างมากในเรื่องนี้ และเราต้องการฟังความคิดเห็นของคุณด้วยคุณเห็นว่ากฎหมายนี้จะมีผลต่อความเป็นส่วนตัวของคุณอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับการปกป้องความเป็นส่วนตัวในยุคของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเร็วแรงนี้